สวัสดีค่ะ ป้าออนนะคะ มาดูนะคะว่าปีใหม่นี้ป้าออนมีของขวัญอะไรนะคะ ที่จะไปแจกญาติพี่น้อง ลุงป้าน้าอานะคะ คนเฒ่าคนแก่นะคะ ปีใหม่นี้นะคะ นี่นะคะของขวัญปีใหม่ของป้าบังออนนะคะ ที่เตรียมไว้แจกผู้เฒ่าผู้แก่เครือญาติพี่น้องนะคะ นี่นะคะ คุณ เอฟ ซี ดูนะคะนี่ค่ะป้าออนมีมีแค่นี้นะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็มีผ้าห่มสามผืนนะคะ แล้วก็มีผ้าขนหนูอีก ผ้าขนหนูอีก โหลหนึ่งนะคะสิบสองผืนนะคะ แล้วก็ผ้าถุงอีกนะคะ โหลหนึ่งค่ะสิบสองผืนนะคะ ป้าออนก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ สินน้ำใจป้าออนนะคะป้าออนก็จะทำอย่างนี้ทุกๆปีนะคะ เรามีน้อยเราก็ทำน้อยนะคะ ปีนี้ก็ยังว่านะคะ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ มีโรคโควงโควิดเข้ามาด้วยนะคะ แต่ป้าออนก็ก็อยากจะให้นะคะ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ เป็นเครือญาติพี่น้องนะคะ นี่นะคะ เป็นผ้าห่ม ผ้าห่มนะคะ นี่นะคะ ผืนใหญ่นะคะ สวยมากนะคะ นี่นะคะ ผ้าห่มนะคะ นี่ค่ะ ผืนใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ผ้าห่ม อันนี้ก็ผ้าขนหนูนะคะ นี่ก็ผ้าขนหนูนะคะ หลากหลายสีนะคะ นี่ค่ะ ผ้าขนหนูหลากหลายสีนะคะ ป้าออนเตรียมไปแจกผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ญาติพี่น้องนะคะ นี่นะคะ ผ้าห่มสามผืนนะคะ อันนี้ก็ผ้าผ้าถุงนะคะ นี่ก็ผ้าถุงค่ะ จะมีสองแบบนะคะ ผ้าถุงเป็นลายไทย เป็นลายไทยแล้วก็ ลายเจ้าหญิงด้วยนะคะ นี่ค่ะ คนเฒ่าคนแก่ ให้คนเฒ่าคนแก่ได้ใส่นะคะ นี่ก็แบบนอกนี่ก็เป็นน้ำใจของป้าบังออนนะคะ ป้าบังออนพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าออนก็จะให้ท่านทุกๆปีนะคะ ถึงจะเล็กจะน้อยก็เป็นน้ำใจของป้าออนนะคะ ป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่สาวลุงพลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามว่าป้าอรจะไปให้คนไหนมั่งนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามดูนะคะ ว่าป้าอรจะเอาไปให้ใครมั่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะ สวยมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ